สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ มาช่วงนี้ก็ฝนตกพายุเข้านะครับ ตกหนักด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ ก็ตามที่แอดแจ้งไปนะครับเนาะงวดนี้ก็ตั้งแต่นี้ไปแอดไม่ได้สรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ไม่มีการส่งประกวดจัดอันดับแล้วนะครับ ก็จะแค่มาย้ำฝันนะครับ ฝันไหน อะไรยังไงตกหล่นก็จะมาย้ำฝันกันอีกรอบนะครับ แค่นั้นนะครับ ส่วนเพื่อน FC ที่บอกว่าคลิปไม่เด้งนะครับ ก็วิธีแก้ก็มี 1 ก็ยกเลิกติดตามก่อน แล้วค่อยกดติดตามใหม่ แล้วก็ไปสั่นกระดิ่งนะครับ กระดิ่งทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ข้างบนเนาะ <coughs> หรือไม่ก็กดถูกใจไว้นะครับ AI จะเข้าใจว่าเราชอบคลิปประมาณนี้นะครับ พยายามกดถูกใจไว้นะครับ เดี๋ยวไปตามนโรดกันนะครับ ได้ข่าวว่าน้องรัฐฝันแล้วนะครับ สวัสดีครับนโรด
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ยังไงเนาะได้ข่าวว่างวดนี้น้องรัฐก็ฝันเร็วอีกแล้ว
จ้าฝันต่องวด
อ๋อฝันต่องวดเลยแหมก็ถือว่างวดที่แล้วก็เข้าเนาะ
จ้า
ฝันว่าตำรวจจับเนาะ
จ้า
ก็ถือว่าฝันเข้าอยู่
ทั้งบนทั้งล่าง
อันนี้ประเดิมก่อนฝันแรกของน้องรัฐเนาะ
จ้า
อะไรไงยังไงครับรายละเอียดที่มาที่ไปยังไงครับ
เห็นตาเนาะอารัตก็ขี่รถไปซื้อกับข้าว
อืม
วันว่าตัวเองไปซื้อกับข้าว
อืม
ไปซื้อกับข้าวเสร็จก็กลับขับรถกลับเนาะ
อืม
ก็เห็นตาแกตะโกนบอกว่ารัฐเอ้ยรัฐเรียกหลานเนาะ
อืม
อารัฐก็จอดรถถามว่าไรตานี่รถทะเบียนเองนี่งวดนี้จะออกเด้อ
อ๋อ
นี่รถทะเบียนเองนี่นะจะออกเด้อนะ
อ๋อจะออกงวดนี้
เลขทะเบียนนี่นะ
อืม
อารัฐก็ตกใจเนาะว่าโอ้ตารถโอ้นี่นะจะออกตาค่ะนี่แหละรถนี่แหละรถที่เองขับนี่แหละ
อืม
รถมอเตอร์ไซค์นะ
อืม อ๋อมอไซค์นี่ก็เอาไปด้วยใช่ไหมไปอยู่นู่น
เอาไปด้วย
อ๋อเหรอ อืม แล้วตาเขาพูดแค่นั้นเอง
พูดแค่นั้นก็รัฐดูรถก็เลขรถ9916
อ๋อ
ทะเบียนรถนะ
อ่า
ป้ายรถ
อืม ก็แค่นั้นเองรายละเอียดฝัน
จ้าฝันสั้นๆเอง
ก็คือฝันสั้นๆ อ๋อก็เกี่ยวกับรถ
จ้า
แต่งวดที่แล้วรถไม่ใช่รถเป็นรถพี่สาวใช่ไหม
อนุรถพี่สาวไปสองคน
อ๋อ รอบนี้เป็นรถตัวเอง
ตอนนั้นรถพี่สาวขับไปวัดสองคน
อืมอืม
มันตำรวจจับนะรถพี่สาว
อืม
อันนี้รถเจ้าของ
อ๋อเป็นรถของน้องรัฐเอง
รถควารัฐ จ้า
ตาก็แค่ย้ำว่าทะเบียนรถจะออก
จ้าถ้าอย่าลืมเด้อรถทะเบียนรถเองนี่จะออก แต่ไม่รู้ออกลาวหรือออกไทยก็ไม่รู้ <laughs> ก็ลองซื้อลาวดูได้
เออเนาะ เนาะถ้าท่านใดชอบเนาะ
ถ้าซื้อก็ตัดเอาวะส่วนมากมันจะมา991หรือ9กลับเป็น6ก็ได้
ก็มีทั้ง6ทั้ง9อยู่แล้วเนาะ
616บางทีก็616 9119จ้า
อ๋อมันจะหามใช่ไหม อ๋ออาจจะเป็นเอาช่วงนี้เลขหามมาบ่อย
เลขห้าบ่อย
เออเนาะ โอ้ใช่เพื่อน FC เนาะ898รอบนั้นก็696หรือไงเนี่ยเนาะ
จ้า จ้า
โอ
อันนี้ 9916อาจจะมา616หรือ919
้ เออเป็นไปได้เป็นไปได้
จ้า
ก็ถือว่าอยู่ในทะเบียนรถ
จ้าอยู่ในทะเบียนรถ
เนาะ โอ้โอ้โอ้จริงจริงใช่ใช่แอดก็ แต่ทะเบียนจริงก็คือ 9916
จ้า
อ๋อ ก็แค่นั้นเนาะ
จ้าแค่นี้เลย
ก็ถือว่าฝันสั้นๆก็เหมือนรอบที่แล้ว
จ้า
ฝันเกี่ยวกับรถโดนตำรวจจับ
จ้า
ขึ้นโรงพักเลยเนาะ ก็เรียกว่ามาทั้งบนทั้งล่าง อ่ะรอบนี้ไม่แน่ก็ต้องตัดเล่นให้ดีเนาะ
จ้า
แล้วก็แปลงนิดนึงอาจจะมาเลขหาบหรือเปล่า จะเลขเบิ้ลอีกไหม
ก็ 6 ก็683เนอะก็มัวเลข6เป็นเลข9
เออใช่ก็ถูก
ถ้าคนตัดเป็นก็ได้
ใช่ไหม เออก็ถือว่าเข้าทั้งสองคลิปนั่นแหละถ้าเลขนั้นเนาะ
จ้า จ้า
บางทีมันต้องแปลงเนาะ
จ้า
ก็แค่นี้เนาะนโรจน์เนาะ
จ้า
เดี๋ยวถ้ายังไงน้องรัฐฝันอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาย้ำกันอีกทีเนาะ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวขอทวนหมายเลขทะเบียนรถที่น้องรัฐขี่ไปแล้วมีตา มาบอกว่าจะออกเลขทะเบียนรถนั้นคือเลขทะเบียนคือ
9916
9916 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้าโรจน์นะครับที่มาแบ่งปันความฝันของน้องรัฐนะครับยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เก็บติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับงวดนี้น้องรัฐฝันว่าตามาบอกว่าทะเบียนรถจะออกเรามาลุ้นกันว่าจะออก ทะเบียนรถเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับที่ฝันว่าโดนตำรวจจับเอาละครับวันนี้ขอบคุณน้าโรจน์นะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ